สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามีสินค้าคุณภาพมานำเสนอนะครับเป็นปั๊มลมของ FUSHENG นะครับขนาด500 ลิตรนะครับมอเตอร์10แรงนะครับหากท่านที่ต้องการปั๊มลมใหญ่ๆแรงดันสูงๆมอเตอร์แรงๆนะครับนี่นะครับวันนี้ เรานำมาเสนอแล้วนะครับลดราคาพิเศษหากท่านที่สนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ปั๊มลมของ FUSHENG นะครับขนาดความจุ500 ลิตรนะครับ3สูบลูกสูบนะครับขนาด100 มิลหรือขนาด4นิ้วนะครับมอเตอร์10แรงของมิซูนะครับไฟ3สายครับ มี magnetic ควบคุมไฟนะครับไฟกระชากไฟตกไฟช็อตนะครับลงที่ตัวนี้เลยนะครับใช้งานอย่างมั่นใจ มีตัวป้องกันนะครับสายพานขนาด3เส้นใช้งานได้อย่างปลอดภัยนี่นะครับ รุ่นนี้สามารถทำแรงลมสูงสุดได้ถึงขนาด12 บาร์นะครับมี2หัวก๊อกนะครับ2หัวก๊อกสามารถที่จะ ต่อหรือขยายเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูขนาดของ ตัวเครื่องโดยรวมนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูขนาดของปั๊มลมนะครับว่ารุ่นนี้กว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับ ขนาดตัวถังนะครับขนาด62 เซนนะครับความยาว ขนาด170นะครับความสูงโดยรวมนะครับผมวัดส่วนที่สูงที่สุดนะครับ อยู่ที่140นะครับ ปั๊มลม FUSHENG นะครับขนาด10แรงนะครับหรือ 7.5 กิโลวัตต์นะครับลูกสูบขนาด100 มิลนะครับ สามารถที่จะ ทำลมนะครับได้สูงสุดถึงขนาด 1,218 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ความจุขนาด500 ลิตรนะครับ หากท่านที่สนใจนะครับวันนี้นะครับลดราคาพิเศษปกติราคา นะครับลดเหลือเพียง7ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับหากท่านที่สนใจสอบถามข้อมูลนะครับโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 096-935-9907 สนใจสั่งซื้อนะครับลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ลงไว้ที่คอมเมนต์หรือส่งมาที่ inbox ก็ได้นะครับวันนี้นะครับเราขอแนะนำปั๊มลมของ FUSHENG ขนาด500 ลิตรมอเตอร์10แรงแรงดัน12 บาร์นะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับมีเพียงแค่1ตัวนะครับมาก่อนรับไปเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ